อยู่ที่พัทยาใต้ครับ
ไปดูดไปนะ
ขนมจีนคนเหนือเชียงรายเจ้านะครับเจ้าของร้านโค้ชพี่
เอาละดูดไป ดูดยัง มันลงดูดแล้ว
ป้อมเรานะครับ
หมดยัง
ซึ่ง
แล้วอ่าน
เคยเป็นโค้ชให้กับพี่น้อง Smile Possible แล้วนะครับมาชงมาสอนวิธีการทำ เมนูโปรตีนที่ได้จากไข่ผำหรือวูฟเวียนะครับร่วมกับกาแฟ 24/7 ของสมายเรานะครับ พี่ป้อมเนี่ยถ้าหลายคนรู้จักเขาดีนะครับเคยเป็น cancer นะครับระยะที่เรียกว่าน่าเป็นห่วงทีเดียวแต่วันนี้กลายมาเป็น บุคคลปกติและมีกำลังใจและแบ่งปันนะครับ เรื่องของสัมมาอาชีพยังไม่พอยังเอาผลิตภัณฑ์ของสมายไม่ว่าจะเป็น 24/7 Coffee และ นะครับ โปรตีนจากไข่ผำนะครับซึ่งเป็น superfood อย่างดีนะครับมาดัดแปลงทำเป็นอาหารให้สำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักก็ดีต้องการเพิ่มน้ำหนักก็ดีหรือเป็นอาหารสุขภาพเชิงรักษาก็ดีนะครับเมื่อกี้ผมก็เห็นมีพี่น้องที่ พวกกันนะที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพก็มาถามเรื่องของอาหารสำหรับผู้ป่วยแบบนั้นนะครับ เมื่อกี้ผมลองชิมรสชาติแล้วครับอร่อยถูกใจทีเดียวลองไปทำดูนะครับว่าเขาทำยังไงลองถามเขาดู
อร่อยป่ะอร่อยใช่ไหม
สัมภาษณ์นิดนึงนะครับเขาทำยังไง
ก็ สูตรเนี้ยมันจะกินค่อนข้างง่ายขึ้นนะครับ ไม่มีอะไรมากก็ใช้กาแฟของ
24/7
27นะครับแล้วก็
ครับ
ผำใช้2ช้อน2ช้อนนี้ครับ
2 ช้อนโต๊ะ
2ช้อนโต๊ะเนี่ยเอาแก้วขนาดไหนก็ได้แก้วชง
ครับ ครับ
ครับช้อนโต๊ะ กับ กาแฟฉีก1ซองเลยใส่รวมมิกรวมกันนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็น้ำเนี่ยใช้น้ำอยู่ประมาณสมมติถ้าแก้วนี้นะครับใช้น้ำเย็น
น้ำเย็น
นะครับ
ประมาณ
ถ้าเกิดว่าไข่ผำสองช้อนอยู่ประมาณนี้
ครับ
แล้วก็ผงกาแฟขึ้นมาประมาณนี้ใส่น้ำพอท่วมเนื้อของส่วนผสม
ครับ ของผงสองกาแฟ
แล้วก็คนให้มันโอประมาณนี้แบบเหมือนแป้งโกกิชุบไก่อ่ะหนืดนิดนึง
คนก่อน ครับ
นะครับแล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปในนี้น้ำแข็งเท่ากับปริมาณแก้วนี้เต็มแก้วเลยน้ำแข็งนะครับแล้วใส่ผงไป เพิ่มรสหวานนิดเดียวก็คือน้ำผึ้งเวชพงศ์
ใช้น้ำผึ้ง
แต่อย่าใส่เยอะนะ
แท้น้ำผึ้งแท้
น้ำผึ้งแท้ให้มันมีกลิ่นนิดเดียวนะครับแต่ถ้าคนไม่ชอบหวานเลยไม่ต้องใช้เพราะอันนี้มันก็จะลงตัวอยู่แล้วแล้วปั่นออกมาจะได้สูตรนี้
ครับ ครับ โอ้โห
นะครับรสชาติก็จะออกเป็นแบบ มันจะมีความมันของโปรตีนไข่ผำเดิมนะ
ครับซึ่งมันมีประโยชน์อยู่แล้ว
แล้วมันจะมีกลิ่นขมิ้นชันของกาแฟ
แล้วก็มีน้ำผึ้ง
แล้วมีน้ำผึ้งออกหวานตัดนิดนึงเพราะถ้าบางคน
ครับ
ทานแล้วมันออกจืดๆ ก็เนี่ยเอาตัวน้ำผึ้งโรยข้างหน้าแต่ผมจะเพิ่มความมันนิดนึงคือใช้นมสดคาร์เนชั่น
อันนี้ถือว่าเป็นเมนูสุขภาพ
โรยบน นะโรยบนแล้วมันก็จะหอมหอมเนียนมันจะเพิ่มความมัน
ยังไม่ได้ตั้งราคานะครับท่านใดสนใจจะทำเป็นเมนูพิเศษนะครับเอาไว้ประจำร้านอาหารของท่านก็ได้หรือร้านกาแฟของท่านก็ได้
ไปแบ่งได้
แต่ผมทานแล้วอร่อยครับยกนิ้วให้เลยนะครับ
เดี๋ยวจงให้ลุงใหม่